สวัสดีจ้ะสวัสดีเช้าวันใหม่นะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วสิ้นเดือนแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปหาอาหารกิน อาหารเช้ากินกันข้างล่างเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรมั่งถ้าคนไม่เยอะเดี๋ยวนะจะ ถ่ายให้ดูบ้างเล็กน้อยเนาะแต่ถ้าคนเยอะก็เดี๋ยวถ่ายบนโต๊ะว่านะกินอะไรแล้วกันเนาะ ไปดูอากาศเช้านี้มีแดดจ้ะ แต่ว่าเดนิสเนี่ยเขาไปดูรถสักหน่อยนะเมื่อคืนตอน ห้าทุ่มเดนิสนะเขาหลับไปแล้วน้าเองน้องเล่นเกมอยู่ แล้วเสียง เอ่อ alarm ของรถน่ะมันร้อง น้าก็พยายามปลุกเขาอยู่นะแต่เขาไม่ ยังหลับลึกมั้ง ตื่นมาสักเอ่อเกือบเที่ยงคืนแล้วนะบอกเออเนี่ยเสียงรถมันร้องนะฉันไม่รู้ว่าของเธอหรือเปล่าเพราะเขาก็มีของสำคัญอยู่เกี่ยวกับที่ทำงานเลยจ้ะไม่ใช่ของของตัวเองหรอก ก็เลยนี่เขาไปดูรถเนาะว่าใช่รถเขาไหม มาแล้ว Var det din bil?
Nej.
ไอ้ไม่ใช่รถเขาเนาะ
Men såg ut som någon har fyndat. Det kanske bara gått av, av sig själv.
อ๋อ อืม
Jag hittar inga tallrikar.
Kanske hämta med honom. อืม อืมมีลูกพรุน อันนั้นเนาะเดี๋ยวต้องเอาซะหน่อย เผื่อจะได้ถ่าย ท้อง
Skämtar du med mig? Vad fan är tallrikarna?
Det hos honomมั้ง
Vad irriterande. Den där är då.
ดู อ่าเบคอนกับไข่คน ชากาแฟเนาะ ผลไม้ไส้กรอก อืม แพนเค้ก Varsågod. มาแล้วจ้าอาหารเช้าของน้าเนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะเดิมๆนี่แหละก็มี Swedish pancake เนาะ Swedish pancake เนี่ยของเขาจะเป็นบางๆไม่ได้หนาเหมือนของอเมริกันเนาะ เอ่อเบคอนไข่คนนิดหน่อยเพราะน้าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ไข่เอ่อไส้กรอก ผักแตงดองเนาะ แล้วก็เป็น ขนมปังปิ้ง เอ่อแฮมแล้วก็ลูกพรุน จ้ะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อเลยนะทำไมหน้าขึ้นมันย่องขนาดนี้ เออ ทายนี่เนาะ กันแดด แต่ ไปกันที่ Ystad กันเลยจ้ะ ขับก็กี่นาทีอะ สี่สิบ เกือบสี่สิบสองนาที อ่ะไปกันเลยแต่ว่าเอ่อที่ตรงนี้เนี่ย น้าตามไปด้วยกันกับที่ที่เดนนิสไปทำงานเนาะก็เดี๋ยวนั่งรออยู่ในรถแล้วก็ไปกันต่อเพราะเดนนิสคิดว่าน่าจะไปสักสามที่แล้วเราก็จะไปกันที่อีกเมืองหนึ่งที่เราจะไปพักค้างคืนกันที่นั่นนะจ๊ะ ก็เลย Ystad เนี่ยนะคงไม่ได้เห็นบ้านเมืองอะไรของเขามากเนาะนอกจากว่านั่งรถผ่านหรืออะไรเงี้ย อ่ะพอแดดไม่ส่งก็หน้าไม่หน้าหายมันซะงั้น
Va? Kom ingen bil?
ดูลิติสิ้นอ๋อ อ่าไปกันเลยไม่มีแล้ววิวนี้เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงสิบห้านะจ๊ะ อ่าท้องฟ้าดู สดใสดีอยู่ หวังว่าวันนี้ก็คงจะอากาศดีด้วยนะ เพราะเมื่อวานนี้อากาศดีมาก ทางใต้ของสวีเดนเนี่ยจ้ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่ราบนะจะไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยมีอะไรให้ได้เห็น แล้วมันก็คือความต่างของของที่นี่เนาะ เดนนิสเขาเข้าไปทำงานแล้วจ้ะ เข้าไปสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ น้าเนี่ยนอนรออยู่ในรถนะ <laughs> เล่นเกมวนไปจนแบตจะหมดแล้วนี่ <laughs> ทำคลิปไปอะไรไป ดูแล้วข้างนอกเหมือน เหมือนจะมีฝนว่ะ ดูดิ ดูเมฆก้อนนั้น ดำจ้ะ แล้วมาดูฝั่งนี้ สีฟ้าใสขาวอยู่นะ เดี๋ยวก้อนนั้นอะไม่รู้จะผ่านไปไหม ก็จะได้ ถ้าผ่านไปก็อากาศดี ถ้าไม่ผ่านไปก็ฝนตกอะจ้ะ ส่วนน้านั้นนอนรอบนไป เดนนิสทำงานเสร็จแล้วจากที่แรกเนาะ ไปเราไปกันต่อเลย เราตอนนี้กำลังไปมาลเมอร์จ้ะ ที่มาลเมอร์เนี่ยก็เป็นอีกสองที่เนาะที่จะต้องไปทำงาน เสร็จจากมาลเมอร์แล้วเราก็ไปที่อื่นต่อ ซึ่งน้าจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้วนะค่อยบอก
Hässleholm.
ฮะ
Hässleholm.
Hässleholm ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวน้าเขียนให้ สรุปฝนไม่ตกนะจ๊ะ หรือยังไง พอดูเมฆตรงนั้น มาถึงแล้วจ้ามาลเมอร์นะแต่นิดเดียวเขาก็เข้าไปทำงานแล้ว เพราะเขาบอกว่าสถานีนี้เนี่ย เอ่อ เร็วอยู่ ไม่ต้องใช้เวลานานเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ที่ทำงานที่แรกอะใช้เวลาไปก็เป็นชั่วโมง เป็นสองชั่วโมงอะไรอยู่นะ แต่แต่สถานีนี้เขาบอกว่าเร็วอยู่ น้าเนี่ยไม่เคยมามาลเมอร์นะ แต่ว่ามาลเมอร์เนี่ยเป็นเป็นเมืองที่ไม่ได้น่าจะอยากมาสักเท่าไหร่นะ ด้วยว่าเอ่อจะเรียกว่าไงอะ เมืองเนี้ยแบบเหมือนกับ มีอาชญากร อาชญากรรม หรือจะเรียกว่าไง เออ ค่อนข้างที่จะบ่อยนะ แบบปล้นบ้าง แก๊งเก๊งอะไรอย่างงี้ เขา ตีกันบ้างหรืออะไรเงี้ย บางทีมันก็น่า ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะ นั่นแหละ เพราะว่าขนาดว่าสถานีที่เดนนิสไปทำงานที่แรกก็บอกว่า เออ อย่าอยู่นานนะ รีบทำ รีบๆทำแล้วก็รีบๆไปซะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนนั้นนะเขาเคยมาทำงานที่สถานีนี้ แล้วเขาก็ เขาเองเขาบอกเขาก็อยู่ไม่ได้ เขาก็ไปซะ แต่ว่าเดนิสเนี่ยเขาเป็นช่างเทคนิคนะ ก็จะเกี่ยวกับคอม เกี่ยวกับเครื่องปริ้นหรืออะไรใดๆนี่แหละ แล้วก็ เอ่อ ที่เขามาทำเนี่ยก็คือเป็น เขาจะเรียกว่าไง ที่เขามา เอ่อ เอารถมาตรวจสภาพอะจ้ะ ที่ว่ามาว่า เออ รถเนี่ย ถูกกฎหมายในการใช้ในท้องถนนไหม เหมือนว่า เอ่อ เบรกเสียไหม ไฟเสียไหม หรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย น้าก็ตอบไม่ น้าก็เรียกไม่ถูกนะ ก็คือแบบเอารถมาตรวจสภาพ แล้วก็ เอ่อ เขาจะมีเขียนไว้ให้ว่า เออ มาตรวจสภาพตอนนี้ มาตอนนี้ ถ้าเกิดตำรวจตำรวจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มี เอ่อ ดูว่า เออ ตรวจสภาพไปแล้ว ก็ผ่านการตรวจแล้ว หรืออะไรอย่างงี้ แล้วทีนี้เห็นเดนิสเล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ย เขามีเข้ามาปล้นมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เขาคิดว่าในที่ตรวจรถอะไรเงี้ย คงจะมีเงินสด แต่จริงๆแล้วที่นี่ไม่มีนะจ๊ะ ก็เขาก็แบบว่าใช้ จ่ายผ่านบัตรกันหรืออะไรเงี้ย หรือว่าส่งใบ ใบเสร็จไปให้ที่บ้านอะไรใดๆเนาะ เฮ้ย น่ากลัว เออ เดนนิสบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ที่มาลเมอร์เนี่ยนะ เดนนิสเนี่ยเขาเคยได้เข้าไปอ่าน เขาทำสถิติเอาไว้นะ ว่า เอ่อ คนที่ว่ามีพ่อมีแม่เป็นคนสวีดิชจริงๆเนี่ย ตั้งมีพ่อมีแม่มี แต่คือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาเนี่ย เป็นสวีดิชจริงๆเนี่ย มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นต่างชาตินะจ๊ะ แต่ไม่ใช่ว่าต่างชาติทั้งหมดนะ ก็จะเป็นแบบว่าต่างชาติผสม เหมือนอย่างว่า เหมือนอย่างน้าเนี่ย น้าเป็นคนไทย แล้วก็มาได้สามีเป็นคนสวีเดนใช่ไหม เอ่อ ก็จะมี ก็เป็นลูกผสมกันไป คือนับรวมกันแล้วอะ ไม่ว่าจะพ่อ แต่หรือแม่ที่เป็นต่างชาติ แล้วได้ลูกก็คือต่างชาติแท้ หรือคนที่ว่ามีเป็นต่างชาติผสม คือเขานับรวมกันไปแล้วว่าทั้งหมดนั้นน่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ แล้วคนดั้งเดิมเลยที่เป็นคนสวีเดนเนี่ย มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองนี้น้อยมากนะว่า อะ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเขาอยู่กันได้ ก็อยู่กันไปแต่นะนะ คิดว่านะอยู่ไม่ได้ ขนาดว่าที่สวีเดน ที่สต็อกโฮล์มนะ มีอะไรเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะ ย่างว่า ไม่เหมือนแต่ก่อนตอนที่น้าย้ายมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ คือมันจะอยู่ด้วยความสงบ แต่พอตั้งแต่แบบว่ามีคนต่างชาติที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองให้ดีหรืออะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าไง คือไม่อยู่ไปตามกฎระเบียบที่ ประเทศนั้นๆที่ตัวเองหนีจากประเทศตัวเองแล้วเข้ามาหาความช่วยเหลือของประเทศนี้แล้วตัวเองก็ยังไม่ทำตัวให้ดีอย่างเงี้ย เอ่อพวกแบบเนี้ยเขามีเยอะอืม
Yummy.
อืม อืม พากันแวะมากินมื้อเที่ยงจ้า
Mm.
อืมที่ร้านไส้กบ ไส้กบอืมของน้าจะเป็นข้าวผัดกุ้งเนาะของเดนิสเนี่ยเป็น poke bowl เป็นไก่ทอด แต่ของน้าเนี่ยเสิร์ฟมาแบบนี้เพราะน้าบอกเขาอยู่นะว่าฉันคิดว่าฉันคงกินไม่หมดอะขอกล่องมาเดี๋ยวฉันจะเอาไปด้วย อ่ะยังไงขอตัวกินข้าวก่อนมื้อเที่ยงจ้ะ อ่า ทำงานเสร็จแล้วจ้าจากที่มาลเมอร์นะ เราไปกันต่อเลย และแล้ววันนี้ก็จะหมดอีกวันหนึ่งแล้ว มาถึงห้องพักกันแล้วจ้ะ เอ่อมาถึงโรงแรมอะเนาะ เอ่อที่ Hässleholm เออเดี๋ยวน้าพาไปดูห้องดีกว่า เพราะว่าน้าคิดว่าน้าไม่ทำคลิปเพราะตั้งแต่ที่มารอบนี้นะไม่ได้ทำคลิปโรงแรมเลยสักครั้งเดียวเหนื่อยๆอะจ้ะแค่เดินทางก็เหนื่อยแล้วแต่เดี๋ยวพาไปดูห้องของที่นี่ เมื่อโรงแรมที่แล้วนะก็พาดูห้องแล้วนะอันนี้โรงแรมชื่อโรงแรมอะไรนะ
Eh, Hotell Stadt.
Hotel เอ่อ Hotel Stad ชื่อโรงแรมเนาะ เป็นส่วนของห้องนอน หัวเตียงเป็นลายดอกกันเลยทีเดียว เอ่อ กระเป๋าน้าเองแหละประมาณนี้เนาะแล้ว เขามีพัดลมไว้ให้เหมือนโรงแรมเมื่อคืนเลยก็คือร้อนอะเนาะเออมีพัดลมให้มีโต๊ะเขียนมีโซฟงโซฟาไม่มีตู้เย็นนะจ๊ะ ไม่มีตู้เย็น ก็มีตู้ ซึ่งก็อยู่ทางนี้แล้วเขาก็มี เอ่อ ที่รีดผ้าหรืออะไรให้ไปเข้าไปดูห้องน้ำไม่มีอะไรจะให้ดูเยอะนะแค่นั้นเลยแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยสะอาดสะอ้านตาอยู่นะ เอ่อห้องเนี่ยดูดูใหม่เลยทีเดียวแหละ แล้ว พื้นก็ประมาณนี้สีเทาๆนะและน่าชอบมาก เพราะว่า เครื่องอาบน้ำของเขาเนี่ยเป็นของยี่ห้อ Ritual ที่น้าชอบนะ ก็มียาสระผมกับแชมพู เอายาสระผมกับแชมพูก็อันเดียวกัน ยาสระผมกับ shower gel ครีมอาบน้ำจ้ะ แล้วก็เป็น rain shower นะ
Annars är Richards.
ส่วนทางนี้ก็จะมีครีมล้างมือแล้วก็โลชั่นก็ของ Ritual ด้วยเหมือนกัน ก็ไม่ได้มีอะไรแค่นั้นเลย พักกันอยู่ที่ชั้นห้าจ้ะ เดนิสเนี่ยก็มาถึงพอเห็นว่าพัดลมเปิดเขาก็เลยเปิดหน้าต่างเนาะ ก็วิวนี้อ๋อ เราจะมานั่งดื่มที่ เอ่อ ล็อบบี้ของโรงแรมจ้ะ ของเดนิสเนี่ยเป็นเบียร์นะ ส่วนของน้าเนี่ยเป็นโมยิโต้ เพราะว่าอยากได้อะไรที่เป็นน้ำแข็งเย็นๆก็
Cheers.